กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พ่อเทืองจะพาพี่พาน้องเดินทางมาติดตามตัวเลขกับบักคูณเนาะ งวดที่ผ่านมานี่ ดองบักคูณเพิ่นเสียชีวิตครับเพิ่นก็ให้ได้มีคนไปในงานหลายก็เลยให้หลาน จับตัวเลขปรากฏว่าได้67ตรงๆเลยครับท่านผู้ชมงวดนี้พ่อเทืองได้จะพาพี่พาน้องมาติดตามความฝันกับบักคูณว่าฝันแล้วผมมีโชคนำครับงวดที่ผ่านมาเนาะ แต่ว่าพ่อเทืองจะบอกในช่องทางติดตามพ่อเทืองนะครับผมพ่อเทืองจะมีอยู่3ช่องช่องไอสตาร์ Channel พ่อเทือง Channel แล้วก็สตาร์ดา Channel ท่านไหนอยากเบิ่งคลิปสั้นอยากเบิ่งตัวเลขไวๆภายใน1นาทีเข้าไปเบิ่งในช่องสตาร์ดา Channel แต่ว่าท่านไหนอยากเบิ่งคลิปเต็มอยากรู้จักว่าประคุณได้ตัวเลขตัวนี้มาแต่ไสเรื่องราวจะเป็นจังไดให้เบิ่งในไอสตาร์ Channel กับพ่อเทือง Channel เนาะครับผมเนาะจะมีอยู่2-3ช่องทาง ท่านไหนอยากเบิ่งคลิปสั้นไปเบิ่งสตาร์ดา Channel ท่านไหนอยากเบิ่งเรื่องเล่า ความเป็นไปเป็นมาว่าเลขตัวนี้ได้มาจากไสไผไหมา เขามาเบิ่งในช่องสตาร์ดาอันมาพ่อเทือง Channel กับไอสตาร์ Channel เนาะไปครับท่านผู้ชม คลิปแรกของพ่อเทืองเพราะว่าช่วงนึงก็ได้ห่างหายไปเพราะว่าในเรื่องสุขภาพร่างกายเนาะคลิปนี้อาจจะเปิดคลิปยาวในจักหน่อย แต่ว่าก็ขอขอบคุณครับผมที่ทุกท่านเข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดา Channel ไอสตาร์ Channel หรือว่าสตาร์ดา Channel เนาะครับผมเนาะไปครับเดี๋ยวไปฟังมือน้ำกัน ตอนนี้บักคูณพร้อมละเพิ่นอาบน้ำแล้วล่ะ พ่อเทืองคิดว่าต้องมีเด็ดๆไปฝากพี่ฝากน้องแน่นอนเนาะครับผมเนาะ สวัสดีครับประคุณกราบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้ข่าวว่างวดที่ผ่านมานี่เสียดองไปบ่
แมนเสียดองวันที่13มึงหัน
บัดนี้จังไดคือจะว่ามีโชคได้ยินข่าว
โอ้ยหลานน้อย จักคือจังไดล่ะ <laughs> ไปบอกเพิ่นเฮ็ดไปตัวทีตัวแดนล่ะก็เลยว่าโอ้ยเทวดาน้อยจับให้แม่แน่มึงแม่เสียนี่ตั้งแต่แม่ใหญ่เพิ่นอยู่พุ่นแต่งวดแม่ใหญ่เพิ่นอยู่ เพิ่นก็เฮ็ดกระดาษ
โอ้เคยจับแต่ก่อนหันอยู่แล้ว
แมน เฮ็ดกระดาษให้เพิ่นจับมาให้003ตอนออก30นั่น
อ๋อบอกตัวกลับ
บัดนี้อันงวดต่อมาเพิ่นก็จับให้358 เอามาหมุนเอาแมน
ก็ถึง 35 แต่งวดในงานได้967
มึงหัน679
679
679เน้นวงเล็บ67ลาง <laughs> ว่าซั่น
โอ้ เน้นให้เลยวงเล็บ
แม่น
67ลาง
แม่ใหญ่มันนี่ ยามันนี่เน้นให้
โอ้เอางวดนี้ ได้เลขจากหลานบ่หรือว่าเลขบัตรใส่เลขตัวนี้
เลข67นี่บ่
บ่เลขงวดนี้
แสดงว่าเข้ามาแล้วสอง
3งวด
สามงวด
3 งวดแล้ว
3 งวดล่ะ เลขตัวไหนเลขจีนี่บ่
แม่น
มีแต่ให้เราจับให้ทั้งนั้นเลย3งวด
บ่งวดนี้แหม
งวดนี้บ่ได้จับ
เขาได้จับ
บ่
แต่ว่าได้เลขมาแต่ใส่บ่นี่ตัวเลข
ตัวเลข
ใน FC มื้อนี้
โอ้ตัวเลขนั่นฝัน
โอ้ฝัน
แต่ว่าฝันจักสิแม่นหรือบ่แม่นให้ท่านเอาไปพิจารณาเบิ่ง มื้อนึงนั่นฝันว่าอันขี่รถไปนำพ่อใหญ่อยู่เฮือนนี่ล่ะไปขายของพ่อใหญ่ก็ฮ้องหองขี่รถเบียดรถตู้ เจ้าไปเบียดเขาเจ้าเฮ็ดหยังว่าซั่น ขี่ไปเบียดเขาเจ้าบัดนี้ เพิ่นก็บ่อยเบียดแล้วเพิ่นก็ขี่แบบไวเลยเพิ่นพาไปขายผ้าขายหมูอะนะ
ยังขี่ไปกว่าเก่า
ก็เลยลงไปขายผ้าให้เท่านึงเท่านึงแล้วก็ซื้อ เราซื้อ เราเอาเงินให้แบ่งพันแต่แบ่งพัน มันสีมนอยู่แต่มันยืดได้นะในความรู้สึก
โอ้
มันยืดได้บัดนี้ก็มีแบ่ง103ใบแบ่ง20ใบหนึ่ง เราเอาเงินให้ โอ้ยแบ่ง104ใบแบ่ง20ใบหนึ่งตกลงกันนั่น1300เลยเอาคืนแล้ว120
โอ้ได้ 1,300ตกลงกันแต่ว่าความจริงเพิ่นเอามาให้
300
1,420
420แต่ว่าคืนให้เรา120นั่นก็เลยแล้วว่าไปไสก็ตามเด้อมาหาหน้าถ้าบ่ได้ขายมาหาอัน ผมนี่ล่ะเราว่า
โอ้เป็นผู้ชาย
ผู้ชายมาหาผมนี่ล่ะผมจะซื้อทุกเดือนน่ะเขาเจ้ามาเราว่า บัดนี้หันไปหาเท่านึงคือคนท่วมๆผู้ชายสองคน เห็นบ่เห็นอันอีหยังเกาะไอ้คนญี่ปุ่นที่มัน <laughs> ถอดปาน
เออเออเออ
รูปร่างซ้ำกันแต่ว่าบ่ได้อ้วนปานนั้นนั่นล่ะมาแล้วถอดส่งปั๊บย่างเฮี้ยงกันมาเลย ปลาค่อยกระโดกระโดย่างเฮี้ยงมาเลยอ้าว
โอ้เห็นเบิดเลยบ่
เห็นเบิดแล้ว <laughs> ถอดย่างเลย <laughs> ห่วยคือเห็ดแนวนี้เนาะซ้ำกันเพียงกัน บัดทุกอย่าง
เออ
รูปร่างทั้งทุกอย่างเลยเพิ่นย่างเฮี้ยงโอ้ยเจนบ่อยากอายเนาะ ย่างรวยๆมาถอดกางเกงแล้วย่างเฮี้ยงกัน
หำกับหากับหก
บ่ฮู้จักแล้วก็ย่างเฮี้ยงกันมาเลย ก็ฝันเท่านั้นล่ะบ่ได้ฝันอิหยังยืดยาว
566
บ่ฮู้คือกันแปลบ่เป็น
แต่ว่าตัวเงินนั่นเพิ่นให้มาพัน
1,420 บาท บัดนี้ตกลงกัน1300ก็เลยคืนแล้ว120เราก็เลยสั่งว่าถ้ามาขายหาหน้าไปไสก็ตามถ้าบ่ได้ขายให้มาหม้องนี้
แต่ว่าก็มีทั้งเลขบนเลขล่างได้เนาะแอดมินไดเนาะ
สิซื้อทุกอย่าง
ผู้ชายสองคนเหรอ
มื้อนี้แอดมินไอก็มาครับมื้อนี้ว่างบ่ได้เรียน
สวัสดีค่ะ ผู้ชายสองคนก็ต้องเป็น
บ่ตัวเลขก็มีแหละเด้แอดมินไอ มันก็ 13ก็คือ
เหรอ
13 กับ
13 บัดนี้เพิ่นให้เงินมาเกินกันเป็น13เป็น142แม่นบ่ว่าเพิ่นให้มา1,420เนาะ
แม่น
แต่ว่าบัดนี้เพิ่นก็เอาคืน
คืนให้เพิ่น
ก็เหลืออยู่13 13ก็คือ 1,300ก็คือ13
บัดนี้อย่าลืมไปเอาอันผู้ชายสองคนนั่น ย่างเฮี้ยงกันมาน่ะก้มลงถอดกางเกงแล้วย่างเซ้ยคือเพิ่นถ่ายแบบนี้
ก็แล้วแต่ท่านจะแปลเองเนาะแล้วแต่ท่านผู้ชมจะแปลเองเนาะ
อันนี้ก้นโตนก้นโตนไปเลยนะเสื้อผ้าบ่ใส่
เนาะบ่าวเตี้ยเนาะ
หำกับหากับหก
แม่นบ่
จักแล้วเฮี้ยงกันเลยเดี๋ยว โตคนก็ซ้ำกัน หำก็ซ้ำกันอ้าว
นั่นนะ
แบบ
566
บ่แม่นว่าของผู้นั้นน้อยผู้นี้ใหญ่บ่มีเพียงกันจะเลิศปานอันนี้เอาย่างเฮี้ยงกันมาเลยหัวคือมาเฮ็ดไปจังซั่นเนาะ
น่ะสีเพิ่นแปลให้ว่า5 6เด้อครับท่านผู้ชมว่าเพียงกัน
ห้าห้าหกหก
หำกับ 5กับ6แม่น แล้วบัดนี้ ดองที่เสียไปนั่นไปบ้านเพิ่นทุกมื้อนี่บ่ได้บ่ฝันเกี่ยวกับเพิ่นได้บ่
บ่ บ่มีไผฝันเห็นลูกก็บ่ฝันพ่อก็บ่ฝันผัวก็บ่ฝันอันนี้ก็บ่ฝันไปก็มีจีรีแล้วบ่เฮ็ดให้ย้านให้กลัวไปอันนี้ อยู่หั่นฮอด
อ๋อ
ทุ่มหนึ่งสองทุ่มจังมาทุกมื้อ
แสดงว่ามื้อใดจังใส่น้อง
อันปกติคันให้เน็ตเน็ตเด่นเด่นกับวันที่31นั่นแหละจับยามมื้อแลง
ให้น้องผู้ดีจับ
แต่ว่าหันว่าย้านเพิ่นซื้อบ่ทวงบ่ทันก็สิพยายามเฮ็ดให้วันที่29แต่ว่าจังใดก็ มันบ่จังใดก็อันนี้เนาะ
เพราะว่าแต่เก่าเคยให้เพิ่นจับจากเหลืออยู่มื้อสุดท้ายยังค่อยให้จับ
แม่น คือเลขออก16จับขึ้น15เลขออกวันที่1จับขึ้น31จังซี่นะ สิเป็นจังซั่น
สามงวดซ้อนแล้ววันสาน้องจับให้
3งวดซ้อน
ถึงว่าจะบ่เป็นตัวตรงมันก็เป็นตัวกลับเป็นตัวเลขที่มีในหัน
แม่น
บ่ตัวหันตรงได้ 67ลงล่าง
พระ โตบางหันเพิ่นให้เน้นเด็ดเลยคือยานี่ว่า โอ้มั่นใจเพิ่นจับขึ้นมาที่แรกมันสาใจแล้ว67นั่นนะ
ครับ
บัดนี้เพิ่นจับอีกตัวนึงมันเป็น9 679
เป็นให้สองตัวแรกเนาะ
เออสองตัวแรกจับขึ้นมาเลย67บัดนี้ก็9บัดนี้ก็ไปอันนี้ให้เพิ่นจับอีกเอาจับเด็ดๆเลยลูกว่าซั่นเพิ่นก็จับ67
เอาให้ใครสอบถามก่อนจะปิดคลิปเนี่ย ประคุณนี่มันใจเป็นตัวใดที่ฝันความฝันความครั้งนี้
บ่ฮู้เด้ให้ FC แปลเอา ทางนี้แปลบ่เป็น
อาจจะต้อง ฝันอีกเทื่อหนึ่งหรือเปล่าถึง
ผู้ใดเพิ่นเก่งๆเพิ่นแปลเก่งให้เพิ่นแปลเอาเพราะว่าถ้าประคุณเว้าออกไปประคุณก็บ่มั่นใจบ่มีเลขนี่เลขอันนี้นะ
จะมั่นใจ
ครับ
แต่ว่าถามว่าความฝันคือฝันแบบนี้
อืม
แล้วก็บ่ฝันอีกอะนะ
ครับ
มันตัวเลขมันก็เห็นอยู่แล้วเนาะก็คือ 13กับ
เออ บ่ได้ฝันลำลีลำไรฝันจนปดไปโหลดนะก็มีเท่านั้น
142 เนาะ เอาครับผม พอเที่ยงก็มาสอบถามให้เนาะเห็นว่าประคุณเพิ่นมีโชคมีดวงมาแล้ว 2-3 งวด
แต่ว่าอัน เน้นๆเด้ออันท้ายรถของประคุณน่ะมัน622เพิ่นขี่ไปเบียดเขานั่น
อ๋อ 622
ที่ไปเบียด
แม่น622ท้ายรถนั่น
622เด้อครับถ่ายรถที่เพิ่นขี่ไปเบียด
เออ แต่บ่เคย เห็นเราขี่รถแนวนี้นะในความฝันเราขี่รถแบบเอ้าพ่อใหญ่รถตู้นี่น่ะรถตู้นี่น่ะพ่อใหญ่เจ้าคือสิเบียดไปหาเขาบ่ต้องเบียดเขาเสียดเข้าไปแล้วขี่แบบไวเลยบัดนี้ขี่หนีเขานั่นเอ้าพ่อใหญ่นี่ นั่นล่ะ
รถบ่อยู่ครับผมเพิ่นไปทำการค้าขายเนาะไปค้าขายอยู่ต่างอำเภอต่างหมู่บ้าน คันรถอยู่พอเที่ยงอาจจะถ่ายทะเบียนรถให้เบิ่งอยู่แต่ว่าก็ฟังจากปากประคุณแล้วก็เป็น622เนาะ
อืม
ส่วนตัวเลขที่ประคุณเว้าว่านั่น
1622
ขายของได้นั่นก็คือ 1,420 เขาเจ้าจ่ายประคุณมาแต่ว่าประคุณว่าเงินตกลงกันแค่ 1,300 ก็น่าจะเป็น13เนาะครับท่านผู้ชมเนาะหรือว่าท่านผู้ชมจะคิดว่าจังไดก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณาเอง
อืม
ส่วนเห็นคนญี่ปุ่นสองคนยางเฮี้ยงกันมานั่นปลาหำมาแบบเห็นเบิดทุกสิ่งทุก
บ่
อาจจะเป็นเหล็กเปา
อย่างซ้ำกันเปี้ย
คือมาฮอดเพิ่นมาฮอดเพิ่นย่างเฮียงกันมาเพิ่นมาฮอดเพิ่นก็ก้มลงถอดกางเกงปุ๊บ
ก็ได้
เตะกางเกงออกย่างต่อเลย
อ๋อก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณาเองเนาะ
เพียงกันจัดปัด
พอเที่ยงก็มาติดตามให้แค่เป็นแนวทาง
บ่มีผู้ใดสูงบ่มีผู้ใดต่ำบ่มีผู้ใดสั้นบ่มีผู้ใดยาวซ้ำกันจัดปัดไปเลย
ก็คือสรุปแล้วก็คือวันที่29พอเที่ยงจะไม่ติดตามนะประคุณอีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวสิขอกับเทวดาหน่อยให้
เพื่อว่าให้น้อง อ๋อเทวดาน้อย
เพิ่นเอิ้นเทวดาน้อย
เทวดาน้อย ให้มาแล้ว3งวดครับ
บ่ให้ว่าอาจารย์บ่ให้ว่านี่ให้ว่าเทวดาน้อยเอิ้นเพิ่นแต่เทวดาน้อย
อาจจะเข้าตรงๆอีกก็ได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะท่านแล้วก็รอถามเบิ่งกันอีกกันไปครับ
เพิ่นจับให้
ลองพิจารณาเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชม
เพิ่นจับให้แล้วเพิ่นบ่ได้อันนี้เด้เพิ่นจับให้แล้วมันก็ซึ้งดึงเสยเด้
ลองพิจารณากันเบิ่งเอาพอเที่ยงก็จะขอปิดทีไปแต่เพียงเท่านี้เนาะครับผมเนาะไผมักตัวใดก็ลองพิจารณาเองจะมี142ละกะ13ละนาสีเพิ่นว่าญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นนี่5566ทะเบียนรถก็คือ622อ่ะลองพิจารณาเนาะครับผมเนาะ
มันหลายตัว
ขอบคุณหลายครับผม
จ้า
เด็ดแบ่งปัน
จักถาเอาวันที่29เด็ด
กราบนมัสการครับปู่วันนี้พอเที่ยงเดินทางมาขอของดีกับปู่ซึ่งได้ยินว่าปู่มีน้องช้าง พอเที่ยงเลยอยากได้เอาไปแบ่งปันให้ FC ได้บูชาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวหรือว่าทำมาค้าขายขอให้เพิ่นได้เจริญรุ่งเรืองกะพอปู่ยังมีพ่อให้พอเที่ยงได้แบ่งปัน FC เนี่ยบ่ครับ
สาธุสาธุสาธุเจริญพร
ครับ
เนื่องจากวัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องช้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่ขี้หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญว่าลูกขออนุญาตเฮ็ดน้องช้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนที่บ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคลทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณคนบ่เข้าใจสิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดีเขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงคูปราสาทก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่าลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปติดเหมือติดเหนือไปมันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิบ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่าไปได้หนังช้างมาไปได้งาช้างมาลูกจะมาลดผสมต่อให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลีมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถบ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใดก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ดวัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูมต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูมคือตูมพุ่มก็เลยเอาฝากตูมมา เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปูนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวเอาต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน
อืม
นี่มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับผมนะ <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็นนี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิ้วดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เดี๋ยวมาเห็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิได้108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คือจังซี่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ทายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างคือกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ รัตนบลคือปู่รอดทงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บาน
ครับ
เพิ่นมาจากสายบานเด้อญาติโยมเอ้ย ปู่รอดมาจากไสปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา